นี่นะคะ เรามาทะเลกันนะคะ
ไปเปียไปตรงโน่นน่ะ
นี่ เด็กๆ สนุกไหมครับ
สนุก แม่ไปตรงนู้น
เพิ่งมาถึง เด็กๆจะไปไหน จะไปไหน
ไปดูน
เขาฟินมากเลย
นู่น
ไปดิ
อะไรยิ้ม พูด ตอนนี้เรามาอะไรนะ ทะเล เรามาเที่ยวทะเลกันสนุกไหม
พักค้างคืน เดี๋ยวจะอัดให้ดูนะคะ
เรามาอะไรไม่ใช่
จะเอาลงให้ดูเรื่อยๆ
สนุกไหมคะ
สนุกอ่ะ
นี่เรามากันเยอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เลย
มาได้ไงก็ไม่รู้
ไม่มีใครมาดูเลย มันไม่เหมือนมิโก้อะ
นี่นะคะ น้ำมันลง น้ำมันบ่ทันได้ขึ้น
ไปไหน ไปไหน สนุกไหมคะ
ฮ้อน ออกห้อง ออกห้องจักโมง ออกห้องหกโมงเช้า
จะไปไหนกัน มาเล่นทะเลเหรอคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะอัดลงให้ดูอีกนะคะ เบิ่งเด็กหน่อย ดีใจค่ะ
ไปเล่นน้ำไปลงไปยืนสิ
เด็กหน่อยดีใจหลาย ห้ามให้เปียกนะ
ไปแล้ว
เขาฟินมากเลยอะ อุ้ยแมน โรงเรียน กาบหอยเทียน
ลูกเขียนเขียนเอายังไม่
นั่นนั่น บ๊ายบาย